อ่ะตามมาให้กำลังใจพี่ติมครับผม นี่พี่ติมไปโดนอะไรมาพ่อ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆน้องไอติมตื่นมาก่อนผมอีกครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาปุ๊บก็มากินครับร่างกายเดินได้ปกติสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องไอติมกำลังกินอยู่ครับ หลังจากทำหมันมาเมื่อคืน เมื่อคืนเขาก็นอนกับผมอยู่ทั้งคืนเลยครับ ก็นอนอย่างสบายใจเมื่อคืนครับผม เช้ามาก็สุขภาพ แข็งแรงดีครับผม เริ่มมีอาการยังไงอะเริ่มมีอาการ กลับมาเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ยัง ยังอีกนิดนึงอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่แต่ว่าน้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมและ จากที่ ทำหมันน้องไปคุณหมอบอกว่าอาการน้องจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนตอนนี้น้องยังเป็นอาการแบบคล้ายๆเดิมๆอยู่ครับผมยังไม่ค่อยเปลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเริ่มเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดครับในการทำหมันครั้งนี้ครับผม กินแต่เช้าเลยครับ นี่ แล้วก็เดินไปกินน้ำครับผม น้องเดินมากินน้ำนะครับนี่ครับเพื่อนๆ กินข้าวได้ กินน้ำได้แต่ฉี่นี่ผมยังไม่เห็นครับ กินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆเลยครับผม ติมนะ ตึกนั่ง นี่ครับ <coughs> ติมมานี่มาติมมานี่ลูกมา นี่เห็นอาการเดินของเขานะครับเดินได้ปกติตอนนี้ อุ้ยอุ้ยเข้ากระบะทรายเพราะว่าพ่อยังไม่เห็นเขาฉี่เลย เข้ากระบะทรายครับผมเพื่อนๆ เมื่อคืน น้องติมก็นอนอยู่กับผมทั้งคืนครับผม นอนกัน แล้วก็ตื่นมาตอนประมาณตีสามมั้งน้องตื่นมาน้องอยากออกข้างนอก ก็เลยต้องพาน้องลงมาข้างล่างครับ คือจากการที่ว่าจะขังกรงแล้วน้องดิ้นผมเลยไม่ขังดีกว่าเพราะน้องอยากอยู่ใกล้ผมครับก็เลยไม่ขังกรงแม่เลยสิ้นเลยเมื่อคืนครับผม ให้น้องมาอยู่กับผมตอนนี้น้องกำลังเข้าห้องน้ำนะครับคุณชายติม นี่ มองอะไรก็ไม่รู้มองอยู่หน้าบ้านครับ อ๋อถ่ายครับถ่ายอันนี้น้องถ่ายอยู่นะครับผม โอเคเข้าห้องน้ำได้ว่าพ่อยังไม่เห็นน้องเข้าห้องน้ำเลย พอน้องเข้าห้องน้ำได้นี่ก็ชื่นใจครับร่างกายสมบูรณ์ครับใช่ไหมเต็ม ติมบอกใช่ครับพ่อ อ่ะตามมาให้กำลังใจพี่ติมครับผมอืม นี่พี่ติมไปโดนอะไรมาพ่อ <laughs> อ่านี่ครับผม ก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่คอยให้กำลังใจน้องไอติมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตอาการกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม